โอเค งั้นเราเริ่มเรียนกันเลยเนาะ วันนี้นะคะเราเรียนเรื่อง adjectives and comparisons เนาะ ก็คือการเปรียบเทียบแล้วก็คำคุณศัพท์ หรือว่าคำที่ใส่ไปด้านหน้าคำนามหรือสรรพนามเนาะเพื่อขยายคำให้มีลักษณะที่ชัดเจนขึ้น เช่น บอกสี บอกลำดับ บอกแบบขนาด บอกรูปลักษณ์ภายนอก อะไรอย่างนี้ ประเภทของคำคุณศัพท์นะคะ เรามาดูอันแรกกันเลยดีกว่า descriptive adjective นะคะ คือคำคุณศัพท์บอกลักษณะนามนะคะ ก็คือพวกบอกสีบอกขนาด บอกแบบลักษณะภายนอกอะไรอย่างนี้ ตัวอย่างก็ blue car big house tall man beautiful lady old man large box เนาะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พวกสีขนาดแบบรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น this car is red รถคันนี้นะคะเป็นสีแดง อันที่สองนะคะ possessive adjectives คือคำคุณศัพท์ที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ว่าอะไรเป็นของใครเนาะ มี my your his her its แล้วก็ our แล้วก็ their เนาะ โอเค ตัวอย่างก็ he's my little brother เขาคือน้องชายของฉันนะคะ This is our home นี่คือบ้านของพวกเรา หมายเหตุนะคะ possessive adjective นะคะ ต้องมีคำนามตามหลังเสมอเนาะ ส่วน possessive pronouns ไม่ต้องมีคำนามตามหลังเห็นไหม ยังจำได้ไหมคะครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไป
จำได้ครับ
งั้นยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างประโยคให้พี่หน่อย ประโยคที่แบบใช้ possessive adjective ขอประโยคนึง
She is my brother.
โอ้โห <laughs> อ่าน อ่านนี่น่ะเติม s ข้างหน้า โอเคอ่ะไม่งงนะ เพราะว่าให้พี่อธิบายนิดนึงนะคะ ก็คือตามรูปเลยคำคุณศัพท์มันเป็นคำที่เอาไว้ขยายคำนาม หรือสรรพนาม หรืออะไรก็ตามที่มันต้องการขยายถูกไหมคะ ส่วน pronoun เป็นคำสรรพนามเอาไว้ใช้แทน โอเคไหม เอาไว้ใช้แทนแบบแทนอะโดยที่ไม่โดยที่ไม่ต้องแบบขยายอะไร เพราะว่ามันเป็นตัวของมันเองที่แทนออกมาแล้ว อันต่อไปนะคะ demonstrative adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ชี้เฉพาะนะคะ ประกอบด้วยไอ้พวก this that those แล้วก็ these อะไรเนี่ย เหมือนที่เราเรียนกันไปครั้งที่แล้ว แต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างอยู่นิดหน่อยนะคะ อ่ะ ดูก่อนละกันคำนามเอกพจน์นะคะ this เนาะ Do you want a piece of this pizza? คุณต้องการพิซซ่าส่วนของพิซซ่านี้สักชิ้นไหม Do you see this picture in Facebook? คุณเห็นรูปนี้ใน Facebook ไหมนะคะ ตัวอย่างของพหูพจน์เป็น this เนาะ Please put these pens on in the box. กรุณาเก็บปากกาเหล่านี้นะคะ ใส่กล่อง Can I use one of these books? อ่าฉันขอใช้หนังสือพวกนี้สักเล่มได้ไหมอ่ะ บอกความแตกต่างกับที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วให้พี่หน่อย เมื่อกี้
This กับ these ใช้คำนามอยู่ใกล้ครับ
ก็ก็ใช่ <laughs> ก็ถูก ถูกนะคะ แต่ว่าพี่หมายถึงว่า เอ่อ กับที่เราเรียนกันไปครั้งที่แล้วอ่ะ เพราะว่ามันเป็นพวก this that those these อะไรพวกนี้เหมือนกันถูกไหม แต่ว่ามันแตกต่างกันตรงไหน
D this เอกพจน์ these พหูพจน์
อ่า ได้ได้เดี๋ยวพี่พี่บอกเองแล้วกัน โอเคไหม คือในครั้งที่แล้วนะคะ ตามที่เราเรียนไปมันจะเป็นประมาณว่า that is your car สมมุตินะ นั่นคือรถของคุณ ซึ่งคำว่านั่นในที่เนี้ย that ถูกไหมคะ มันตามหลังด้วยคำว่า is พวก is are ถ้าเป็น this อะเนาะก็เป็น are อย่างเงี้ย คือมันตามหลังด้วย verb to be แล้วก็ถึงบอกว่ามันคืออะไร มันคือรถของคุณ หรือไม่ถ้าไม่บอกอย่างนั้นก็แบบ that is yours นั่นคือของคุณ ซึ่งเราแบบเรารู้อยู่แล้วว่า that หรือว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรถูกไหมคะ แต่ในอันนี้นะคะ มันเป็น adjective ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันมีหน้าที่ขยาย เพราะมันเป็นคำคุณศัพท์ นี่เขาจะบอกว่า this pizza พิซซ่าชิ้นนี้ มันจะมีคำนามตามหลังสังเกตไหม this picture ก็รูปรูปนี้นะคะ this pens ก็ปากกาเหล่านี้เนาะ this book หนังสือพวกนี้นะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะทุกคน ส่วน that กับ those อันนี้ใช้เหมือนกันนะคะ ไม่มีอะไรต่างมากแค่เปลี่ยนเป็นใกล้กับไกล โอเค ไม่งงเนาะ อันต่อไปเนาะ ข้อที่สี่นะคะ numeral adjectives นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์บอกจำนวนหรือลำดับที่แบบบอกจำนวนออกมาเนาะ พวก one two three four five six หรือว่า ordinal number ก็จะเป็น first second third ตัวอย่างประโยคก็ there are six cars in the garage มีรถหกคันนะคะในโรงจอดรถ Two girls are standing in front of the school. เด็กผู้หญิงสองคนกำลังยืนอยู่หน้าโรงเรียนเนาะ Nan is the first daughter of her family. Nan เป็นลูกสาวคนแรกของครอบครัวนี้นะ แล้วก็มีคำอีกประเภทหนึ่ง รู้ไหมคะ มันมีคำอีกประเภทหนึ่งที่มันเป็นประเภทนี้เหมือนกัน ไหนบอกพี่หน่อย มีคำว่าอะไรบ้างคะ ไม่อยู่ไม่กี่คำโอเคไหม มันเป็นแบบอีกประเภทหนึ่ง แต่ว่ามันก็อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะคะ แค่เขามีชื่อเรียกของเขาบอกพี่หน่อย ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง
Many.
Many เฮ้ยอย่าพึ่งยังไม่ถึงไม่ใช่ คืออันนี้หมายถึงคำคุณศัพท์ที่บอกจำนวนหรือลำดับที่ที่มันแบบชัดเจน โอเคไหมที่มันแบบรู้แบบชัดเจน โอเคไหมคะ อีกแบบหนึ่งอะทุกคนเล่นเกมกันใช่ไหมคะ เคยได้ยินแบบเวลาฆ่าได้ตัวสองตัวอย่างเงี้ย มันจะพูดมันจะขึ้นว่าอะไร
Double.
อ่า ใช่ อีกประเภทหนึ่งนะคะเขามีชื่อว่า multiplicative numeral adjectives นะคะ ก็คือ multiplicative อย่างเดียวนี่แหละ แค่ประเภทมันคือของข้อสี่คำสะกดมันเหมือนคำว่าคูณนะคะ multiplication M U L T I P L I multiply แล้วก็ cative ก็ C A T I V E เหมือนกันเลยนะคะ มันคือการแบบคูณเข้าไปอ่ะ แบบขึ้นไปเป็นเท่าเท่า อย่างเช่น double กับ triple ถูกไหม แบบสองอันสามอัน อย่างเงี้ยเป็นคำเฉพาะ ข้อที่ห้านะคะ quantitative adjectives นะคะ คือคำคุณศัพท์ที่บอกปริมาณ ใช้นำหน้าคำที่แบบเรารู้เรารู้มันมีปริมาณค่ะ แต่ว่ามันแค่นับไม่ได้ ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ some little any much all half whole ตัวอย่างละกัน how much is it ชิ้นนี้นะคะราคาเท่าไหร่ I have some money in my bag ฉันมีเงินอยู่นิดหน่อยนะคะในกระเป๋าเนาะ คืองงไหมทำไมทำไมมันถึงแบบนับไม่ได้ ยกตัวอย่างคำเลยดีกว่า อย่างเช่นคำว่า much water little water อย่างเงี้ย มันคือน้ำที่มันนับมันนับออกมาไม่ได้ค่ะ คือมันไม่ใช่หน่วยใช่ไหม แต่ว่ามันรู้ว่ามันมีอะค่ะ แต่ว่า เออ มันก็มีเท่านี้ อย่างเช่นคำว่า all day whole day อย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบคำว่า day ที่เป็นวันแบบ ไม่ใช่วันที่เป็น Monday วันจันทร์วันอังคาร ไม่ใช่วันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบนั้น แต่ว่ามันหมายถึง day กับ night ที่แบบช่วงเช้ากับช่วงค่ำช่วงเช้าถึงแบบกับช่วงกลางคืนอย่างเงี้ย งงไหมคะมีใครตอบไหมคะ งั้นพี่ขอตัวอย่างประโยคนึง ขอประโยคนึงที่เอาคำพวกนี้มาแต่งหน่อย
I need some sugar ได้หรือเปล่าคะ
อันนี้ some sugar ได้ คือถูกต้องเลย คือเรารู้ว่ามันเราต้องการอะเราต้องการประมาณนี้ มันเป็นแบบการประมาณอะไรประมาณนี้เนาะ แบบไม่ได้พูดเจาะจงเหมือน numeral ที่เราเรียนกันไป พวกเลขหนึ่งสองสามเป็นหน่วยอะไรโอเคไหมอันนี้เขาก็แยกมาอีกประเภทหนึ่ง get ไหม get นะ เริ่มใหม่นะคะ comparison of adjectives นะคะ คือการเปรียบเทียบของคำคุณศัพท์เนาะมันก็จะมีสองประเภทก็คือ comparative ก็คือคำคุณศัพท์ขั้นกว่า คือเปรียบเทียบสองอย่างระหว่างสองอย่างนะคะ อันที่สองก็คือ superlative adjectives คือขั้นสุด เปรียบเทียบระหว่างสองอย่างขึ้นไปโอเคไหม two plus สองบวกนะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลายแบบเขาเรียกว่าอะไร ข้อยกเว้นนะในการใช้ต่างๆ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอกันมันก็จะแบบแยกประมาณว่าเฮ้ยคำนี้สั้นๆ ก็ er เติม er ได้เลยถูกไหมคะคำยาวๆก็อาจจะเป็น more เติม more เติม most อะไรเงี้ยถูกไหมอืมงั้นเรามาดูตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วค่อยไปดู ประเภทแยกพวกนั้นนะ มา อันแรกนะคะ short adjectives คำที่แบบสั้นๆนะคะ อย่างเช่นคำว่า big small thin hot อะไรพวกเนี้ย เราสามารถเติม er ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ comparative ทุกอันต้องลงท้ายด้วยคำว่า than t h a n อย่างเช่นนะคะ bigger than ใหญ่กว่า smaller than เล็กกว่า ส่วนอัน long adjectives นะคะคำที่มันยาวหน่อย อย่างเช่นคำว่า handsome beautiful expensive เอ่อ comfortable แบบสะดวกสบายอย่างเงี้ย เราก็เติมคำว่า more ข้างหน้า แต่ว่าตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ แต่ข้างหลังก็ใช้ than ทุกอันนะคะย้ำว่าทุกอัน ส่วนอันที่สองนะคะ superlative adjectives superlative นะคะ ถ้ามันเป็นแบบสั้นๆ เราก็เติม est โอเคไหมเติม est หรือว่าบางอันที่มันเป็นตัว y อย่างเงี้ย เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est หลักการหลักการการเปลี่ยนรูปพวกนี้มันคล้ายๆกัน โอเคไหมคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรคะที่เราต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est อย่างเงี้ย มีคำว่าอะไร คนตลกขบขันเขาเรียกว่าอะไรคะ
Funny.
อ่า funny นะคะ f u n n y ถูกไหม เราก็แค่เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est แต่เห็นอ่าขั้นกว่าไหมคะ มันตามหลังด้วย than ถูกไหม แต่ว่าขั้นสุดอย่างเงี้ย เรามีอะไรที่แบบกำกับเลยว่ามันต้องมีคือคำว่าอะไรคะ
The.
อ่าคำว่า the ทุกอันต้องเติม the นะคะ อ่า ส่วนแบบยาวนะคะ long the most handsome the most beautiful อันนี้ก็เติมคำว่า most เข้าไปด้านหน้า แล้วก็มันก็จะมีอีกแบบที่เป็นแบบเปลี่ยนรูปไปเลยอย่างเงี้ย อย่างเช่นคำว่าอะไรคะที่แบบเปลี่ยนรูปไปเลยอะคำว่าอะไร
Good เป็น
good good เป็น better better เป็น best ถูกไหม แล้วก็ bad bad ที่แปลว่าเอ่อไม่ดีอะค่ะ bad เป็น worse แล้วก็ worst อย่าลืมเติม the นะ เป็น worse หรือว่า worser อย่างเงี้ย ก็ก็ก็แล้วแต่นะคะ เอ่อแล้วก็มีอีกแบบหนึ่ง สังเกตตัว big ไหมคะ big อย่างเงี้ย เราเรา double ตัว g ไปใช่ไหมไหนใครบอกพี่หน่อยทำไมเขาถึง double ตัว g คะแบบ double ตัวด้านหลังอย่างเงี้ย มันเป็นหลักการอะไรคะ
หน้าพยัญชนะสุดท้ายเป็นสระ
ก็คือส่วนใหญ่มันก็จะใช้กับคำสั้นๆอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นคำสั้นที่แบบเป็น V C คืออะไร คือ vowel แล้วก็ consonant สระแล้วตามด้วยพยัญชนะ คือสองตัวสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นสระและพยัญชนะ มันถึงจะ double ตัวด้านหลังสุด อย่างเช่นข้อ big อย่างเงี้ย big ก็ i เป็นสระ g เป็นพยัญชนะ แล้วก็ double ตัว g เข้าไป มีคำว่าอะไรอีกไหม แบบคำที่เป็นเกณฑ์ประมาณเนี้ย มีคำว่าอะไรอีกไหมคะ
Hot.
อืม hot ก็เป็น h o t t e r ถูกไหม มีคำว่า อย่างเช่นคำว่า thin อย่างเงี้ยผอม T H I N แล้วก็ N E R ได้เลยนะคะ ส่วนถ้ามันเป็น superlative เนี่ย เราก็แค่เปลี่ยนตัว E R เป็น E S T โอเคไหม แล้วก็อย่าลืมตัวคำว่า than กับคำว่า the นะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ Lily is more beautiful than Ploy. Lily สวยกว่า Ploy. Kim is taller than Tom. Kim สูงกว่า Tom เนาะ My car is the most expensive car in Thailand. รถของฉันนะคะ เป็นรถที่แพงที่สุดในประเทศไทยเนาะ ต่อไปนะคะ อันนี้เราแบบมาทบทวนกันนิดนึงนะ เราเรียนพี่เชื่อว่าเราเรียนตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ประถมต้นแล้วเนาะ พวก a an the อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีหลักการที่ต่างกันไป แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ไม่เติมอะไรเลยถูกไหมคะ แต่วันนี้เราจะเรียนแค่ a and the ใช่ไหม เพราะว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับเอ่อการที่ถูกพูดถึงเป็นครั้งแรกกับครั้งที่สองอย่างเงี้ย มันจะมีความข้องเกี่ยวกันนิดนึงอ่าตัวอย่างเช่นตัวที่ไม่เติมอะไรเลยอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวชื่อประเทศ สัญชาติ วันอย่างเงี้ย Monday Tuesday ไม่ต้อง the ไม่ต้อง a อะไร โอเคไหมอ่ะเรามาเรียนแค่สามอันก่อนนะ อย่างละอันแรกนะคะเป็น a หรือว่าตัว a นั่นแหละ แปลว่าหนึ่งนะคะใช้นำหน้าคำนามที่นับได้ เอกพจน์ แล้วก็เป็นถูกพูดถึงครั้งแรกนะคะ แล้วก็ไม่เฉพาะเจาะจงเนาะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนะคะ เช่น a dog, a boy, a bag, a computer พยัญชนะในที่นี้ก็ consonant นะ แล้วก็ใช้นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระตัว u แต่ออกเสียง u งงไหมคือปกติอะสระมันจะออกเสียงเป็นคล้ายๆออ่างถูกไหมคะ a e i o u อย่างเงี้ยแต่ตัว u อย่างเงี้ยมันจะมีคำที่ออกเสียงออ่างเหมือนกัน อย่างเช่นคำว่า umbrella อันนั้นเราก็ใช้ an ได้ปกติ แต่ว่าคำที่ใช้ u บางอันเนี่ยมันไม่ใช่ออกเสียงเป็นตัวออ่างแต่มันเป็นตัวยอยักษ์ที่แบบ u อย่างเงี้ย อย่างเช่นคำว่า university, uniform อย่างเงี้ย a university, a uniform โอเคไหมคะ ตัวอย่างก็ I bought a car yesterday. Helen is a smart girl. อันที่สอง an นะคะ แปลว่าหนึ่งเหมือนกัน ใช้นำหน้าคำนามที่นับได้เป็นเอกพจน์นะคะ แล้วก็ถูกพูดถึงครั้งแรก แล้วก็ไม่เฉพาะเจาะจงเหมือนกันเลย แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ใช้นำหน้าคำนามคำที่ขึ้นต้นด้วยสระหรือว่า a e i o u เนาะ เช่น an old man, an umbrella เห็นไหม umbrella เนี้ยมันเป็นตัว u ที่ออกเสียงเป็นออ่างแล้วก็ใช้นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว h แต่ไม่ออกเสียง h อย่างเช่น an hour, an honest man ถ้าเป็นคำว่า house, horse อย่างเงี้ย ก็เป็น a house, a horse ตามปกติได้เลย แต่เนี้ยมันออกเสียงเป็นแบบออ่าง โอเคไหมเก็ตไหมอ่ะ ตามนี้นะคะ อันนี้นะคะ อ่านว่า honest นะคะ แปลว่าซื่อสัตย์เห็นไหมคะ an honest man เอ่อผู้ชายที่มีความซื่อสัตย์ ตัวอย่างก็ My father is eating an apple. พ่อของฉันกำลังกินแอปเปิลนะคะ He is an actor. เขาเป็นนักแสดง ต่อไปอันที่สามนะคะ the ใช้นำหน้าคำนามที่นับได้แล้วก็นับไม่ได้อ่ะทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ อันนี้แบบใช้เยอะมากค่ะ อืม แต่ต้องเป็นคำนามที่แบบ ถูกพูดถึงเป็นครั้งที่สองอะเนื้อหาวันนี้จบแล้วนะคะ ทุกคนเข้าเล่นเกมรอเล่นเกมนะคะ เข้า Quizizz รอเลย เดี๋ยวพี่แล้วพี่ส่งโค้ด เอ้ยไม่ใช่ส่งโค้ดส่งลิงก์ให้นะเอาเข้ามานะคะ มีสิบห้าข้อเนาะ เอ่อ ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก ย้ำว่าไม่ยากเลยเหมือนที่สอนไปเป๊ะ โอเค งั้นพี่เริ่มเลยนะ โอเคงั้นเรามาดูคำถามกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ นี่ใช่ข้อแรกไหมนะ His house is an old beautiful building. เป็นบ้านที่สวยแล้วมันก็เก่า เก็ตไหมเป็นสิ่งก่อสร้างที่มันเก่าและสวยงามอะเนาะ อันนี้ก็ตอบถูกกันกันหมดเนาะ มีผิดหนึ่งอัน อ่า beautiful building คืออันนี้ไม่น่าจะมีใครงงดูจากคำตอบที่ตอบกันมาก็ถูกส่วนใหญ่นะคะว่า อันนี้เขาให้เลือก adjectives นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์ คือ old and beautiful นะเห็นไหมคะ ส่วน beautiful and building เนี่ยมันมันเป็น beautiful ที่ไปอธิบายสิ่งก่อสร้างนะคะ building เนาะ ข้อที่สองนะคะ Japanese noodles are the best item on the menu. เอ่อราเมงญี่ปุ่นนะคะ เป็น item ที่ดีที่สุดในเมนูนี้เลยนะคะ อ่ะคำคุณศัพท์ก็คือ best นะคะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ถูกกันหมดเนาะที่เหลือก็ noodles กับเมนูนี้เป็น noun ส่วน are ก็เป็น verb นะคะ ต่อไป This new sofa is comfortable. โซฟาอันใหม่อันนี้นะคะ มันสะดวกสบายมันแบบ มันนั่งแล้วสบายมากนะคะ นี่ก็ตอบถูกกันหมดเนาะ เป็น adjective ตอนแรกพี่นึกว่าจะมีคนงง เอ๊ะ อันนี้นึกว่าจะมีคนว่า เอ๊ะ อันนี้มันแบบ มันไม่มีคำถามเลยนะทำไมทำไมมันให้ตอบอะไรล่ะวันนี้ แต่ไม่มีใครงงนะคะ ดีมาก ดีมาก ก็คือถูกแล้วเนาะ comfortable ก็สะดวกสบายแบบสบายนะคะ เป็นคำคุณศัพท์ ต่อไป The tired soldiers walked around the park. คำคุณศัพท์ในข้อนี้นะคะคือ tired ก็คือแบบเหนื่อยที่แบบรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยนะคะ ทหารนะคะที่รู้สึกเหนื่อย คือคำว่าเหนื่อยเนี่ยมันแบบอธิบายบ่งบอกอาการของเขาว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกเหนื่อย เขารู้สึกเขารู้สึก happy รู้สึก sad ก็เป็นอาการ โอเคไหม ส่วนที่เป็น ed หรือว่า d ที่เติมมาก็เป็นที่เป็นรู้สึกอะค่ะ ตอนเราติวสอบกันไปก็เยอะใช่ไหม มีข้อแบบนี้เยอะ ไอ้ที่เป็น ed กับ ing คำว่าหน้ากับคำว่ารู้สึก อันนี้ tired ก็เป็นรู้สึกเหนื่อยนะคะ ส่วน soldiers อันนี้ก็เป็นทหาร ทหารเขา ทหารที่รู้สึกเหนื่อยค่ะ เขาเดินรอบสวนใช่ไหม โอเค คำนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ เราไม่อ่าน soldier นะคะเราเติม s ก็ด้วยก็ได้ แต่อันนี้พี่ตัด s ออกไปก่อนเพราะจะได้อธิบายง่ายเนาะ เราไม่อ่าน soldier เราไม่อ่าน soldier นะคะมันจริงๆอ่ะ จริง ๆ นะ เอ่อ ตอนเราพูดมันอาจจะเหมือนนะคะ แต่ว่าเราไม่อ่านว่า soldier แบบเจอแบบจอจานอะโอเคไหม แต่ว่าตอนเราพูดจริงๆ มันก็อาจจะคล้ายจอจาน แต่ว่ามันมีความแบบแตกต่างที่แบบน้อยมากๆ คือเวลาเราอ่านนะคะ อ่านแบบพูดเหมือนจอจานนั่นแหละ แบบเจอ แต่ว่าเอาลิ้นดันเพดาน คิดออกไหม เป็น soldiers แบบมันจะมันจะแตกต่างกันนิดนึง soldiers ต่อไปข้อห้านะคะ John make John made a delicious meal for me. John เนี่ยทำอ่ามื้ออาหารที่แบบอร่อยให้ฉันนะคะ อันนี้คำคุณศัพท์ก็เป็น delicious เนาะอร่อยนะคะ ข้อนี้ก็ถูกกันหมดเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หก Did you see the bank officers? ไกลผู้พูดอยู่ไกลผู้พูดเหมือนคำที่แล้วเลยเนาะก็เป็น those หรือ that แต่ว่าอันนี้มีคนตอบ that ตอบ that ด้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็น officers แบบเติม s อะมันเป็นพหูพจน์โอเคไหม Did you see those officers? คุณเห็นพนักงานบัญชีพนักงานธนาคารเหล่านั้นไหมโอเคไหมคะ มันมีตัว s ด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นพหูพจน์ก็เลยต้องเป็น those นะคะ โอเค ข้อเจ็ดนะคะ จุดจุด hats need to be cleaned อยู่ใกล้ผู้อยู่ใกล้ผู้พูดนะคะ อืม hats เติม s นะคะ แล้วก็มันอยู่ใกล้ก็ต้องเป็น this ไม่ก็ these เนาะในนี้เติม s ก็เป็น these ไหนประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ
หมวกเหล่านี้ต้องการการซัก
โอเค ได้ คือเราแปลเป็นไทยอะเนาะ มันก็มันก็เป็นคำสำนวนของเราถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าตามตัวนิดนึงนะคะ เขาจะหมายประมาณว่า หมวกเหล่านี้เนี่ยมันต้องถูกทำความสะอาดนะคะ ก็ต้องการการซักเหมือนที่ไทยแท้พูดนั่นแหละ แต่ว่า เอ่อ verb to be นะคะ บวก verb ช่องสาม อันนี้เป็นอะไร เป็น active หรือ passive คะ คือ
Passive.
อ่า passive นะคะ ก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำอืม ก็คือ this hat อันนี้คือทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค need to be clean คำว่า need need to ในที่นี้หมายถึงแบบมันต้องการเป็น verb เนาะส่วนข้อ be clean ย้ำว่ามี ed นะคะ เวลาเราพูดเราก็ ed นิดหนึ่งนะ หรือว่าถ้าเป็น verb อื่นอย่างเงี้ยเราอาจจะเห็นได้ชัดขึ้นว่ามันเป็น verb ช่องสามเนาะ แต่ว่าคำนี้มันเติม ed ทั้งช่องสองและช่องสามก็อาจจะไม่ชัดมาก แต่ว่า passive voice หรือว่าประโยคที่ประธานถูกกระทำมันจะเป็น verb to be บวก verb ช่องสามโอเคไหมคะ อันนี้ก็ This hat need to be cleaned. โอเคนะ ข้อนี้ก็ถูกกันหมดเนาะ ต่อไปข้อ แปด นะคะ My coat is จุดๆ than yours. โค้ทของฉันมันอะไร มันแพงมากกว่าคุณ ถูกไหมคะ yours yours คืออะไรคะ เป็นคำอะไร คือมันคือ possessive possessive pronouns นะคะ ก็คือคำนามคำสรรพนามเนาะ ที่แบบบ่งบอกความเป็นเจ้าของ ถ้ามันเป็นแบบ my coat is more expensive than your coat เอ้ย your coat นะคะ coat เสื้อโค้ทเนาะ อืม มันก็จะกลายเป็น possessive adjective นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบ มันเป็นแทนเลย คือเราอยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขาพูดถึงเสื้อโค้ทเราก็บอกไปเลยว่า ของฉันเนี่ยมันมันแพงกว่าของคุณนะคะ ของคุณในที่นี้ก็คือโค้ทของคุณ ต่อไปนะคะ ข้อ เก้า The movie we watched today is จุด than the one we watched yesterday. หนังที่เราดูวันนี้นะคะ มันตลกมากกว่าหนังที่เราดูไปเมื่อวาน ที่เราดูไปเมื่อวาน คืออันนี้เขาหมายถึงหนังที่ดูไปเมื่อวานคือ the one คืออันที่อะค่ะ แบบมันมีอันเดียว the one อันที่แบบดูไปเมื่อวาน ซึ่งมันมีอันเดียวนะคะ คือเปรียบเทียบกันสองอันนะ ก็คือ is funnier than the one we watched yesterday มันตลกกว่าเนาะ ier นะคะ เป็น y เป็น i แล้วเติม er ข้อนี้ก็ถูกเยอะเนาะ ต่อไปข้อ สิบ ค่ะ I think Jane is the good girl in the classroom. ฉันคิดว่าเจนเนี่ยเป็น the most beautiful เนาะ อันนี้ถูกกันหมดนะคะ in the classroom in classroom เนาะ คือห้องเรียนเนี่ย มันก็มีคนเยอะถูกไหมคะ คนเยอะก็ต้อง the most beautiful เขา compare กับทั้งห้องเนาะ แล้วก็ไม่มีคำว่า than ด้วยนะ ต่อไปข้อ สิบเอ็ด นะคะ Titanic is จุดๆ movie in my life. Titanic เนี่ยเป็นหนังที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะคะ แบบเขาเปรียบเทียบแบบโอ้โหทั้งชีวิตฉันเนี่ย หนังเรื่องนี้ดีที่สุดนะคะ ก็ต้องเป็น the best นะคะ นี่ไง good better แล้วก็ best นะ ต่อไปข้อ สิบสอง นะคะ They love to watch จุดจุด cartoon on T V คนตอบ the นะคะ มี the กับ a แต่ข้อนี้ตอบ a นะคะอย่างที่บอก คือจะพูดยังไงดี มันมีหลักการเยอะค่ะ แบบไอ้พวก the หรือตัวที่ไม่เติมอะไรเลยอะสมมุติก็คือการ์ตูนแต่ว่าไม่เติม the ไม่เติม a ไม่เติม an ไม่เติมอะไรเลยนะคะมันก็มีมันมีหลักการเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องค่อยเรียนไปนะคะ แต่ว่าข้อนี้อย่างที่บอกที่พี่เอามาให้เนี่ยมันง่ายมากนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะแต่คิดเยอะค่ะ เราเราคิดเยอะตอนสอบนะคะต้องคิดเยอะตอนเล่นเกมเนาะแต่ว่าต้องความนิดนึงตัวที่พี่สอนก็คือมันมันเป็นแบบ basic คือไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ทุกคนไม่ต้องเครียดนะ อันนี้เป็นตัว C ใช่ไหม C เป็น a หรือ an ก็เป็น a เนาะ cartoon on T V ก็คือการ์ตูนที่อยู่บนทีวีใช่ไหมที่เราคิดว่า the อาจจะเป็นเพราะว่าคิดว่าเอ่อการ์ตูนที่อยู่บนทีวีเนี่ยมันอาจจะเฉพาะถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ย มันมันก็คือการ์ตูนนะคะ มันคือการ์ตูนโอเคไหมมันแบบทั่วไปเลยนะ แต่ว่าเราก็อาจจะเห็นแบบ the เต็มไปหมดเลย เวลาเราเจอข้อสอบเนาะ มันก็มันอยู่ที่รูปประโยคของเขาที่เขาเอามาใช้นะคะ ว่าทำไมตามหลักเหตุผลของรูปประโยคที่เขาออกมานะ มันก็มีเหตุผลเยอะนะคะ อย่างเช่นที่พี่บอกไปเกี่ยวกับการถูกพูดถึงเป็นแบบครั้งที่สองการครั้งที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพอเราได้เรียนปุ๊บเราก็จะอ๋อเราก็จะไม่งงแล้วนะโอเคไหมคะ ข้อนี้ตอบอ่ะเนาะอืม ต่อไปนะคะ ข้อสิบสามค่ะ George is the second son of his family อ่ะ อันนี้เหมือนในเหมือนในตัวอย่างที่ให้ไปแค่เปลี่ยนเพศเนาะอืม George is the second son นะคะ เป็นลูกชายคนที่สองนะคะ ของครอบครัวเขา นี่ก็ถูกหมดนะ ต่อไปข้อสิบสี่ I will buy the new table for dining room นี่ไง ฉันจะซื้อ a new table for dining room จะซื้อโต๊ะตัวใหม่สำหรับห้องทานข้าวนะคะ อืมโอเคไหม ก็ไม่มีอะไรมากนะคะข้อนี้ก็ถูกหมดเนาะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ Jordan is the player of this team อ่า faster คือเรา compare เราเปรียบเทียบกับ this team คือทีมทีมนี้ ซึ่งทีมเนี่ย มันไม่ใช่แบบมีแค่สองคนหรือมีคนเดียว มันคือแบบทีมแบบสองคนขึ้นไปแบบสามคนสี่คนห้าคนเจ็ดคนก็ว่าไปนะคะเห็นไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคำ comparative หรือขั้นกว่าเนี่ย er เงี้ยมันต้องตามหลังด้วยคำว่า than นะคะ เสมอนะ อันนี้ก็เลยชัดเจนตอบ the fastest the fastest player of this team นะคะ เป็นผู้เล่นที่แบบเร็วที่สุดในทีมนี้เลย โอเค วันนี้มีคำถามอะไรไหมใครยังแบบสับสนเกี่ยวกับเอ่อ pronouns กับ adjective ไหมคะ เพราะว่ามันคล้ายกันในบางในบางข้อ แต่อย่างที่บอกไป คุณศัพท์ใช้ขยายส่วนสรรพนามใช้แทนโอเคไหมมีคำถามอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ <laughs> ก้มหน้าก้มตา โอเค วันนี้ไม่มีใครมีคำถามอะไรแล้วเนาะ งั้นวันนี้ก็ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย see you นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเค